อ้าว โอ้ นี่มันน้องใหม่แกะกล่องเลยนี่หว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอจัดกระเป๋าแป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ย โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Future lela นะครับผมเห็นใส่ชุดแบบนี้นะครับผม รู้ไหมจะมาทำอะไรก็คงจะรู้นั่นแหละก็ ShopeeFood อ่ะเนาะ ไม่รู้จะสาธยายหรือว่าพูดที่มาของ ShopeeFood ไหมนะครับเพราะว่าแค่พูดคำว่า Shopee ทุกคนก็คงจะรู้จักอยู่แล้วนะครับผมก็คือว่า Shopee เขาน่ะลงมาทำ Delivery นะครับผมก็จะมาแนะนำขั้นตอนการสมัครนะครับผมแบบคร่าวๆก่อนเนาะเพราะว่าคลิปสมัครแบบละเอียดเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับผมไม่รู้อยู่ด้านไหนนะก่อนเลยครับ มาเลยพี่มาเลย ก็คือ ShopeeFood ตอนนี้ก็เปิดให้บริการแค่พื้นที่กรุงเทพมหานคร ส่วนในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะขยายพื้นที่ไปเขตอื่นอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ในอนาคตไว้มาดูกันอีกทีนะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตกันก็ยังไงก็ไปติดตามข่าวสารได้ที่เพจไปก่อนเลยครับ
รวย
ยังไงก็ฝากไปติดตามข่าวสารได้ที่เพจ ShopeeFood นะครับผมเนี่ยเพจนี้เลยเดี๋ยวถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นี้นะครับผมแล้วก็ไลน์ด้วยนะก็โอเคเดี๋ยวไปพูดรายละเอียดกันที่อื่นดีกว่านะครับเพราะว่าที่นี่มัน รถมันเยอะนะครับผมแล้วจริงๆผมว่าจะไปเที่ยวกับแฟนด้วยวันนี้ก็คือบอกเลยว่าวันนี้ผมลงทุนมากเลยนะครับผมจะไปถ่ายที่ลักนาหรือว่าอยุธยาเลยนะครับผมโอเคผมก็เกริ่นมาเยอะแล้วทุกคนก็เอาเป็นว่าถ้าใครดูคลิปนี้จนจบนะครับผมจะแจกโครงกระเป๋านะครับผมเป็นสแตนเลสแล้วก็ไฟเบอร์นะครับผมอย่างละอันนะครับผมแล้วอีกอย่างนะครับผมก็จะมีโค้ดส่วนลดในการซื้ออุปกรณ์ไรเดอร์ด้วยเนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวผมแจกท้ายคลิปนี้นะครับผมโอเคก็ก่อนเดินทางกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมโอเคไปเดินทางไปที่ลักนาอยุธยากัน Let's go อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงที่รักนาอยุธยาแล้วนะครับผมออกเสียงอย่างงี้ไหมวะ รัก <laughs> ช่างมันนะครับผมก็ใช้เวลาเดินทางมาประมาณเกือบชั่วโมงนะครับผมเพราะว่าจากงามวงวานมาเนี่ยก็เกือบ60กิโลนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าผมขับมอเตอร์ไซค์มามันก็เลยแบบ ย่นเวลามาหน่อยนะครับผมอ่ะก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็แค่อยากให้มาดูบรรยากาศนะครับผมของลักนาอยุธยานะครับผมลักนาพันเด็ก รักนาอยุธยา <laughs> นะครับผมมันมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับผมดูดิเขียวขจีเลยนะครับผมช่วงที่ผมมาช่วงประมาณต้นปีตอนนั้นคือแบบเหลืองเหลืองอลามเลยนะครับผมช่วงที่แบบ เขาจะเกี่ยวข้าวกันนะครับผมโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมก็ มาต่อกันที่ ShopeeFood กันก็มาเริ่มกันที่คุณสมบัติในการสมัครของ ShopeeFood แล้วกันนะครับผมหรือว่าเกณฑ์การสมัครนั่นแหละก็หนึ่งเลยนะครับผมก็ต้องมีอายุมากกว่า 16 ปีขึ้นไปนะครับผมหรือว่าถ้าใครอายุ 16 ปียังไม่ถึง 18 ปีเนี่ยต้องมีใบยินยอมจากผู้ปกครองนะครับผมก็ไปโหลดได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR code ตรงนี้นะครับผม ต่อมาข้อ2นะครับผมก็ต้องมีสัญชาติไทยนะครับผมแล้วข้อ3ต้องมีสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ตนะครับผมแน่นอนนะครับผมมันต้องมีนะถ้าไม่มีจะทำงานยังไงต่อมาข้อ4นะครับผมต้องมีรถมอไซค์โดยกรณีที่มอไซค์ไม่ได้เป็นชื่อตัวเองก็แค่ให้คนที่เป็นเจ้าของรถน่ะเซ็นยินยอมให้ใช้รถด้วยสำเนาบัตรประชาชนนะครับผมว่าให้เราใช้รถของเขาอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบอาจจะไม่มีรถเป็นของตัวเองอย่างผม <laughs> ก็คือใช้รถแฟนนะครับผมเวลาไปสมัครทำงานแนวเนี้ยผมก็ต้องใช้เอกสารของแฟนนะครับผมต่อมาข้อ5นะครับผมไม่มีประวัติอาชญากรรมตามข้อห้ามของบริษัทนะครับผมก็ไปดูได้ที่เพจ ShopeeFood เลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ส่วนช่องทางการสมัครนะครับผมคือตอนนี้มีแค่ระบบสมัครออนไลน์นะครับผมส่วนระบบการสมัครด้วยตัวเองเนี้ยคือเขายังไม่เปิดนะครับผมเนื่องจากสถานการณ์โควิดนี่แหละเดี๋ยวมีอัปเดตการสมัครด้วยตัวเองเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีนะครับไม่ก็ไปติดตามเพจ ShopeeFood Rider ไว้นะครับผมทางนั้นจะอัปเดตข่าวเร็วกว่าผมนะครับก็โอเคช่องทางการสมัครก็มีเท่านี้แหละ โอเคครับทุกคนต่อไปมาพูดเรื่องเอกสารกันนะครับผมเอกสารที่ต้องเตรียมในการสมัครนะครับผม1ก็แค่เซลฟี่นะครับผมพร้อมกับบัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่ของเรานะครับผม2บัตรประจำตัวประชาชนหน้าและหลังนะครับผมเดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะครับก็คือเราส่งเอกสารออนไลน์กันนะครับผมก็แค่ถ่ายรูปเฉยๆนะแต่ก็คือให้เตรียมไว้นะครับผมสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับผมต่อมาข้อ3ใบขับขี่นะครับผมที่ชื่อตรงกับบัตรประชาชนต่อมาข้อ4สมุดบัญชีธนาคารนะครับผมที่ชื่อตรงกับบัตรประชาชนนะครับผมก็ใช้ธนาคารอะไรก็ได้นะครับผมมันยังไงล่ะมันไม่จำกัดเหมือนค่ายอื่นนะผมจะว่ายังไงดีอย่างค่ายชมพูแล้วกันที่ต้องแบบใช้ของ SCB ค่ายเขียวต้องใช้ของกสิกรอะไรเงี้ยแต่คือค่ายนี้ก็คือไม่ฟิกต่อมาข้อ5นะครับผมก็เป็นเล่มทะเบียนรถนะครับผมก็เป็นของเจ้าของรถนะสมมติว่าถ้าเราเป็นเจ้าของรถอยู่แล้วก็ แค่เตรียมไว้นะครับผมแต่คนที่ไม่มีนะครับผมต้องใช้ของเจ้าของรถนะครับผมอย่างผมเนี่ยก็ใช้ของแฟน นะครับผมต่อมาข้อ 6 ก็คือพรบรถจักรยานยนต์นะครับผมก็จะเป็นใบสี่เหลี่ยมนะครับผมโอ้ยอันนี้ก็เลยนะครับต่อมาข้อที่ 7 นะครับผมก็เป็นกรณีที่ไม่ใช่รถเรานะครับผมก็ให้เจ้าของรถเซ็นยินยอมให้เรานะครับเซ็นใส่สำเนาบัตรประชาชนด้วยปากกาสีน้ำเงินนะครับผมต่อมาข้อที่ 8 กรณีที่อายุเกิน 16 ปีแต่ไม่ถึง 18 ปีนะครับผมก็ต้องมีใบยินยอมจากผู้ปกครอง แล้วก็เซ็นสำเนาบัตรประชาชนเซ็นสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ปกครองด้วยปากกาสีน้ำเงินให้เรียบร้อยนะครับผมต่อมาข้อที่ 9 กรณีที่มีประวัติอาชญากรรมนะครับผมต้องมีใบสิ้นสุดอายุความนะครับผมเรียกว่าอย่างนั้นได้ไหมหรือว่าใบสำเนาบริสุทธิ์ นะครับผมต้องมีใบนั้นนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผมเอกสารที่ต้องเตรียมนะครับผมก็เป็นส่งแบบออนไลน์เนาะไม่ได้แบบเตรียมเป็นใบกระดาษอะไรอย่างนี้ไปส่งที่บริษัทนะครับผมก็อัปโหลดส่งออนไลน์นะครับผม โอเคครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนนะครับผมเตรียมเอกสารพร้อมที่จะสมัครแล้วนะครับผมก็ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการสมัครนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยผมจะให้ทางเลือกพี่2ทางนะครับผมคือ 1 หยุดวิดีโอแล้วไปเตรียมเอกสารแล้วค่อยมาทำตามผมนะครับผม2คือดูไปเลยนะครับผมถ้าคิดว่าดูไปแล้วจำได้ว่าต้องทำอะไรต่อไปนะครับผมก็เลือกเอาว่าจะทำอะไรก่อนนะครับผมก็ตามนั้นละกันนะครับผมแต่ว่าผมจะให้เวลาคุณพี่1วิ โอเคหมดเวลา <laughs> ก็มาดูขั้นตอนการสมัครกันเลยนะครับผมคือ1เลยนะครับผมก็กดไปที่ลิงก์ตัวนี้ หรือว่า add ไลน์ตัวนี้ไปนะครับผมมันคือการกรอกเอกสารเบื้องต้น หรือว่ากรอกความสนใจเบื้องต้นนะครับผมคือกรอกข้อมูลความสนใจนี่คือกรอกไม่ยากนะครับผมก็มีตามนี้นะครับผมเนี่ยก็คือมันกรอกง่ายมากนะครับผมต่อมาข้อที่2นะครับผมก็ทำการ add ไลน์ Official ไปนะครับผมเนี่ยผมจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับผม QR code นะครับผมเนี่ย หรือว่าลิงก์ตัวนี้ก็ได้นะครับผมถ้าแบบใครขี้เกียจสแกนอ่ะเนี่ยลิงก์ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างอีกทีนะครับผมก็กดเข้าไป add กันได้นะครับผมก็พอ add ไลน์แล้วนะครับผมก็ส่งข้อมูลชื่อนามสกุลไปนะครับผมย้ำอีกทีนะครับผมส่งข้อมูลชื่อนามสกุลไปนะครับผมเพื่อเป็นการติดตามผลลงทะเบียนเบื้องต้นของตัวเราเองด้วยนะครับผมอย่าส่งสติกเกอร์กวนตีนไลน์แอดมินไปนะครับผม ต่อมาข้อที่3นะครับผมหลังจากที่แอดมินได้รับข้อความอะไรของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาก็จะส่งลิงก์ให้เรามากรอกข้อมูลนะครับผมทีนี้แหละเอกสารที่ผมบอกให้เตรียมไว้นะครับผมก็จะได้ใช้แล้วนะครับผมก็พอกดเข้าไปที่ลิงก์ตัวนี้แล้วนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมก็คืออัปโหลดเอกสารของเราที่ผมบอกให้เตรียมไว้ตามนั้นนะครับผมก็ไม่ยากขนาดนั้นนะครับผมก็อัปโหลดตามที่เขาบอกนะครับผมไม่ว่าจะเป็น รูปเซลฟี่หน้าเรากับบัตรประชาชน อัปโหลดบัตรประชาชนอัปโหลดใบขับขี่อะไรทำนองนี้นะครับผมมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ที่ผมไม่ลงลึกอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมทำคลิปสอนแยกไว้แล้วนะครับผมสอนการสมัครนะครับผม ก็เป็นแบบละเอียดเลยนะคลิปนั้นนะครับผมก็กดไปที่ตัวไอมุมบนขวาของคลิปนี้นะครับผมเนี่ยต่อมาข้อที่4นะครับผมก็รอการอนุมัติหรือว่ารอ confirm จากทางแอดมินนะครับผมว่าเราผ่านหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเราผ่านมาเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาข้อที่5นะครับผมก็ทำการอบรมแล้วก็สอบ นะครับผมก็ไม่ยากนะครับผมง่ายๆแต่ก่อนเนี่ยคือรุ่นผมเนี่ยคืออบรมผ่านซูมแต่เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันที่ 20 กันยาเนี่ยบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากที่เราอบรมผ่านซูมต่อไปจะเป็นแบบส่งวิดีโอให้แทนนะครับผมก็รู้สึกว่าโอเคกว่านะครับเพราะว่าอบรมผ่านซูมนะมันมีบางคนที่เข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยบางคนยังลงทะเบียนกับแอปซูมไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยต่อมาข้อที่6นะครับผมก็แจ้งผลสอบนะครับผมเพื่อรับลิงก์สั่งซื้ออุปกรณ์ไรเดอร์นะครับผมคือต้องสั่งซื้อผ่าน ShopeeFood เท่านั้นนะครับผมก็สั่งซื้อใน Shopee นั่นแหละครับเพราะว่าถ้าไม่ได้สั่งซื้อตามลิงก์ที่เขาส่งไปให้นะครับผมก็คือจะเปิดระบบไม่ได้นะครับผมก็ซื้อเป็นตัว เริ่มต้นก็ได้นะครับผมถ้าใครแบบไม่อยากลงทุนเยอะนะครับผมแต่ถ้าใครแบบใจป้าหน่อยก็จัดหนักๆไปเลยครับผม
ก็ถ้าใครสั่งซื้อออนไลน์ไม่เป็นหรือไม่สะดวกอะไรยังไง ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ด้วยตัวเองที่ช็อปหน้าร้าน ณ อาคาร 253 ซอยอโศก ถนนสุขุมวิท 21 ชั้นที่ 14 เปิดทำการทุกวันนะครับผมตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ให้ละกันนะครับผม
ต่อมาข้อที่ 7 นะครับผมก็เมื่อได้อุปกรณ์แล้วนะครับผมก็แต่งกายประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปส่งใน LINE Official นะครับผมจากนั้นก็รอเปิดอนุมัติรอวิ่งได้เลยนะครับผม อ่ะโอเคครับทุกคนต่อมาผมคิดว่าเป็นเรื่องที่พี่ๆไรเดอร์ให้ความสนใจมากนะครับผมนั่นก็คือค่ารอบของเรานั่นเองนะครับผมก็มาเริ่มที่ 0 ถึง 3 กิโลแรกกันนะครับผมก็เริ่มต้นที่ 40 บาทนะครับผมต่อมากิโลที่ 4 นะครับผมก็ 42 บาท กิโลที่ 5 44 บาทนะครับผมก็หลังจากที่ 5 กิโลขึ้นไปนะครับผมก็จะบวก 8.5 บาทนะครับผมก็นับจากกิโลที่ 5 ไปนะอย่างเช่น กิโลที่ 5 เนี่ย 44 บาทใช่ไหมครับผมก็ถ้าเราขับไป 6 กิโลหรือว่า 7 กิโลอะไรเงี้ยเอา 6 กิโลแล้วกัน ก็บวกไปอีก 8.5 บาทนะครับผมถ้าเราขับ 6 กิโลนะครับผมค่ารอบก็จะมีประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับผมไม่ได้มีแค่นั้นนะครับผมมีการเก็บ S point ด้วยนะครับผมก็นั่นแหละคือ S point เนี่ยเราสามารถเอาไปแลกเป็นเงินได้ด้วยนะครับผมก็ S point เนี่ยสามารถเก็บได้อยู่ 2 เวลานะครับผมก็คือเวลาปกติและเวลาพีคนะครับผมก็เวลาปกติก็จะได้ 2 S point ต่อ 1 ออเดอร์นะครับผมส่วนช่วงเวลาพีคนะครับผมจะได้ 4 S point ต่อ 1 ออเดอร์ S point ที่เราเก็บมาเนี่ยก็สามารถเอาไปแลกเป็นตังค์ได้ ก็อย่าง 12 S point นะครับผมก็จะแลกได้ 40 บาท 25 S point ก็จะแลกได้ 120 บาท และ 50 S point นะครับผมแลกได้ 260 บาทนะครับผมคือ S point เนี่ยจะตัดรอบทุก 6 โมงเช้าของวันถัดไปนะครับผมไม่สามารถสะสมข้ามวันได้เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ S point นะครับผมก็ดูจากคะแนนด้วยนะครับผมเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการรับ S point อยู่นะครับผมก็จะมีคะแนนจากลูกค้า คะแนนจากการปฏิเสธงานรับงานอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลนะครับผมในการรับ S point นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวยังไงเรื่องพวกนี้เดี๋ยวผมไปอธิบายในการขับจริงอีกทีนะครับผมก็จะขับให้ดูเลยว่าเอ้ยขับยังไงจะได้ S point ขับเท่าไหร่ถึงจะได้ S point เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีในคลิปนั้นละกันนะครับผม เผื่อวันไหนที่ผมอัพคลิปแล้วเดี๋ยวคลิปมันนั้นมันจะมาอยู่ตรงนี้ นะครับผมก็กดเข้าไปดูได้นะครับผม
เฮ้ย เกือบลืมไปเลย ระบบงานของ ShopeeFood เป็นระบบงานป้อนนะครับทุกคน
อ้าวอ่านแล้วเหรอ <laughs> อ่ะโอเคครับทุกคนก็คือที่จริงผมว่าจะอัดให้มันเสร็จตั้งแต่อยู่อยุธยาแล้วนะครับผมแต่ว่า ฝนมันตก <laughs> ก็เลยไม่ได้อัดเลยนะครับผมและอีกอย่างผมว่าจะรอให้ฝนหยุดแล้วก็จะอัดต่อนะครับผมแต่ว่า มันไม่หยุดเลยนะครับผม <laughs> ก็เลยต้องขับรถตากฝนกลับมานะครับผมก็กว่าจะมาถึงก็ เกือบ3 ทุ่มนะครับผมไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่ารถมันติดด้วยฝนตกด้วยฝนตกพะนะฝนตกด้วยนะครับผม <laughs> ก็ทำให้การเดินทางมาถึงมันช้านะครับผมแล้วก็เหนื่อยมากก็เลยนอนเลยไม่ได้อัดต่อเลยนะครับผมก็ตื่นมาแล้วก็เลยมาซักผ้าด้วยเพราะว่าใส่เสื้อตัวนี้คลุมกลับมานะครับผมโอเคก็ไม่พูดความยาวสาวความยืดกันก็มาสรุปกันเลยนะครับผมว่าแอป ShopeeFood เนี่ยน่าขับหรือเปล่านะครับผมก็คืออันนี้ก็คือความคิดเห็นของผมเองนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังไม่ 100% หรอกครับทุกคนเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ไปลองขับอะเนาะเดี๋ยววันที่ผมไปขับจริงอะเดี๋ยวจะมาอวยและด่าอีกทีนะครับผมถ้าดีก็อวยถ้าไม่ดีก็ด่านะครับผม โอ้ยมือเหนียวหรอแป๊บนึงนะครับผม อ่ะก็มาที่ข้อ1เลยนะครับผมก็คือฐานลูกค้าเยอะนะครับผมก็แน่นอนแหละครับผม Shopee นี่มีฐานลูกค้ามากกว่า40 ล้านคนนะครับผมก็เกินครึ่งประเทศเราไปแล้วนะครับผมพูดได้คำเดียวเลยนะครับผมว่า ShopeeFood เป็นโคตร super app ไปแล้วนะตอนนี้นะครับผมก็ลองคิดดูว่าเนี่ยเปิดฟังก์ชันใหม่มาอีกนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากนะครับผมต่อมาข้อ2นะครับผมทำเวลาไหนก็ได้นะครับผมโอ้โหผมค่อนข้างชอบมากเหมือนกันเลยนะครับข้อนี้ก็คือส่วนมากผมยังไงล่ะ ตื่นสาย <laughs> แต่ผมมองว่ามันค่อนข้างจะไม่เกี่ยวกันกับตื่นสายหรือไม่ตื่นสายนะผมมองว่าเอ้ยมันทำเวลาไหนก็ได้อะบางทีเราแบบอยากไปนู่นอยากไปนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันค่อนข้างสะดวกกับเรานะครับผมอ่ะโอเคมาข้อสุดท้ายนะครับผมไม่รู้ว่าจะยกข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายไหมนะเพราะว่า มันยังไงล่ะ มาสมัครก่อนได้ขับก่อนอ่ะ <laughs> มันก็แหงอยู่แล้วนะครับผมใครจะสมัครก่อนแล้วได้ขับที่หลัง <laughs> ก็รีบมาสมัครกันนะครับผมอ่ะและแล้วก็มาถึงเวลาแจกของนะครับผมก็เนี่ยผมจะแจกโครงกระเป๋านะครับผมก็จะมาบอกกฎกติกาง่ายๆนะครับผมนั่นก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและสุดท้ายคอมเมนต์บอกเหตุผลว่าทำไมมาขับ ShopeeFood นะครับผมก็ถ้าคอมเมนต์2คอมเมนต์ไหนนะครับผมถูกใจผมนะครับผมจะแจกโครงกระเป๋าอันนี้ให้นะครับผมอ่ะมาสุดท้ายจริงๆนะครับผมนั่นก็คือโค้ดส่วนลดในการซื้ออุปกรณ์ไรเดอร์นะครับผมเนี่ย ตามนี้เลยนะครับผมเนี่ยแคปไว้นะแคปไว้ แต่ถ้าใครแคปไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับผมทิ้งไว้ใต้โพสต์นี้นะครับผมอ่ะก็มีเพียงเท่านี้เนาะก็เดี๋ยวผมจะซักผ้าแล้วนะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Future lela ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไป Let's go เฮ้ย Let's go อะไรบ๊ายบาย